ทับทิมอบอุ่นพ่ออดีตสามีโทรส่งกำลังใจ หลังจากที่ทับทิมมัลลิกาจงวัฒนาอดีตยูทูบเบอร์ชื่อดังได้เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่บริเวณก้านสมองถึงสองครั้งด้วยกัน ซึ่งก้อนแรกนั้นใหญ่กว่าก้อนแรกมากๆ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูหลายเดือนกว่าจะเริ่มเข้าที่ ล่าสุดทับทิมได้เผยแชทข้อความที่ชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นพ่อของปลื้มสุรบถอดีตสามีได้ส่งข้อความมาถามไถ่อาการ หลังจากเพิ่งทราบข่าวการผ่าตัดของทับทิม ซึ่งเจ้าตัวได้แชร์โมเมนต์ดังกล่าว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หนูขออนุญาตแชร์โมเมนต์ดีๆ อบอุ่นมากจากคุณพ่อนะคะ อยากให้โลกรู้ว่าคุณพ่อชวนน่ารักมาก ขอบพระคุณที่คอยส่งกำลังใจและความเป็นห่วงมาให้หนูทุกวัน ตลอดระยะเวลาของการรักษาค่ะ ขอบคุณพี่ปื้มกับคุณแม่ที่ส่งความห่วงใยมาให้ด้วยนะคะ ได้รับกำลังใจแล้วจะพยายามออกกำลังกายเบาๆทุกวันให้กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง